คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปล่าบอสปีศาจวัวในเกม Seven Knights Rebirth กันครับ ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปลุยกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay to Win Top Up ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay to Win Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับบอสปีศาจวัวเนี่ยก็จะเป็น raid boss ตัวที่2นะครับในเกม Seven Knights Rebirth เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากไอเทมก่อนแล้วกันนะครับผมว่าบอสตัวนี้มีอะไรน่าสนใจทำไมคนถึงจะต้องมาฟาร์มกันนะครับมาดูเซตแรกกันก่อนเลยนะครับคือเซตนายประตูครับผม ซึ่งถ้าเราใส่เซตนี้2ชิ้นเนี่ยเราจะได้อัตราบล็อกอยู่ที่ 15% นะครับถ้าใส่4ชิ้นจะได้อัตราบล็อก 30% ครับและพอเราติดบล็อกเนี่ยมันจะลดความเสียหายของบล็อกอีก 15% นั่นเองครับสำหรับคนที่ยังงงอยู่นะครับว่าอัตราบล็อกคืออะไรนะครับก็คือการบล็อกเนี่ยถ้ามันติดขึ้นมานะครับ damage ที่เราได้รับเนี่ยจะลดลงไปครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับสมมุติว่าปกติเราโดน damage 10,000 นะครับถ้าติดบล็อกก็จะเหลือ 5,000 นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าฝั่งเขาติด cri และเราติดบล็อกนะครับ damage เนี่ยก็จะกลายเป็นความเสียหายทั่วไปนะครับก็คือเขาก็ไม่ติด cri เราก็ไม่ติดบล็อกมันก็จะกลับมาเป็น damage ตรงกลางอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเซตนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับตัวทีมถึกหลายๆตัวนะครับที่ ลุ้นให้มันติดบล็อกเพื่อโดน damage แค่ครึ่งเดียวอะไรประมาณนี้ครับเซตที่2นะครับก็คือเซตผู้พิทักษ์นั่นเองครับซึ่งเซตนี้ก็เป็นการเพิ่มค่าพลังป้องกันนะครับผมใส่2ชิ้นก็ 15% ใส่4ชิ้นก็ 35% ก็จะเน้นแบบว่าได้ defense เยอะๆไปเลยนะครับก็อาจจะเหมาะกับพวก E1 ที่แบบว่าโอเคกลางโล่ตามค่าป้องกันอะไรประมาณนั้นนะครับก็ใส่กับตัวแท้งเหมือนกันนะครับหรือจะเอาไปแบ่งใส่พวกตัว sup ก็ได้นะครับและเซตสุดท้ายครับก็คือเซตนักฆ่านั่นเองครับเซตนี้เนี่ยใส่2ชิ้นจะได้อัตรา cri 15% นะครับส่วนถ้าเกิดใส่4ชิ้นนะตรงนี้มันไม่ได้แปลนะครับแต่ว่ามันจะได้อัตรา cri 30% นะครับและมีโอกาสที่จะไม่สนป้องกันอีก 20% ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซตที่เหมาะกับตัว damage อย่างเช่นพวกตัวอย่างปาสคาวอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับและนี่ก็คือ3เซตนะครับที่ drop จากปีศาจวัวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการจัดทีมกันหน่อยครับเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องของบอสวัวกันนิดหนึ่งนะครับก่อนอื่นเปิดมาที่กลยุทธ์เลยนะครับผมจะให้ดูข้อมูลพื้นฐานของบอสวัวก่อนนะครับอันดับแรกคือเรื่องของ speed ครับ สำหรับบอสวัวเนี่ย speed ทีมเขาเนี่ยจะสูงมากนะครับถึง240เลยนะครับเมื่อเทียบกับบอสตัวอื่นเนี่ยเห็นไหมฮะ 60 70 นะฮะซึ่งเราทำเกินอยู่แล้วนะเพราะอันนี้คือ speed รวมของทีมเขา 5 ตัวนั่นเองนะครับ พอ speed รวมเขาเยอะเนี่ยแปลว่าบอสวัวเนี่ยมันจะได้เปิดก่อนถ้าคุณไม่ได้ทำ speed ได้เกิน 241 ทั้งทีมนะครับวัวมันจะเปิดก่อนเสมอนะครับและบอสวัวนะครับความสามารถของเขามีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะฮะการตีธรรมดาเนี่ยจะตีทีละ 2 ตัวครับ และการตีธรรมดาเนี่ยมีโอกาสทำให้เราเนี่ยติดหินอีกด้วยนะครับผม 70% นะซึ่งการติดหินเนี่ยมันก็จะเป็นการแข็งแบบมันจะแข็งเป็นหินเลยนะครับแล้วถ้าหินระเบิดออกมาเนี่ยก็จะได้รับความเสียหาย 120% ของพลังโจมตีนั่นเองและ skill ต่อมานะครับจะเป็น skill หมู่นะครับที่จะทำ damage 1 ครั้ง 80% ของพลังโจมตีนะครับและมีโอกาสทำให้เราเนี่ยติดเลือดไหลถึง 70% เป็นเวลา3 turn ด้วยนะครับและจะมีการเรียกฮงดำออกมานะฮะฮงดำก็คือตัวลูกน้องมันนะครับผม skill ต่อมาก็เป็น skill หมู่ครับ skill นี้ก็ทำ damage แรง 130% เป็นเวทนะครับแล้วก็มีโอกาสเลือดไหลเหมือนกันนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น skill หมู่อีกแล้วนะฮะ skill นี้เป็นหมู่แล้วก็แรงนะครับแล้วก็มีโอกาสทำให้เป็นหินเนี่ย 70% นะครับแล้วก็อันนี้ครับเป็น passive ของเขานะครับ passive ของเขาเนี่ยก็คือมันจะมีลดทอนนะครับเมื่อฮงดำรอดชีวิตนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มปริมาณความเสียหายเมื่อฮงดำรอดชีวิตนะครับ สองอันนี้นะฮะคือถ้าเกิดว่าเขายังมีลูกน้องอยู่เนี่ยเราจะตีแทบไม่เข้าเลยนะครับเห็นไหมฮะเพราะว่ามันลดปริมาณความเสียหายที่ได้รับถึง 90% นะครับและตัวมันก็จะตีแรงด้วยถึง 30% นะแล้วก็อันนี้ครับในทุกๆ turn นะไอตัวบอสวัวเนี่ยมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะ turn ละ 15% 15% 15% เพราะฉะนั้นในด่านเนี่ยครับเราจะเล่นแบบยื้อๆนานๆไม่ได้เพราะยิ่งนานไปวัวมันจะยิ่งเก่งนั่นเองนะ โอเคนะครับต่อมานะครับเรามารู้จักกับไอตัวฮงดำลูกของมันก่อนนะครับฮงดำสามารถตีธรรมดาปกติได้และฮงดำนะครับมี skill นี้ครับถ้าโจมตีครบ3ครั้งนะครับมันจะทำ damage แบบระเบิดตัวเองนะ damage 99,999 ก็คือตายเลยนะครับและตัวฮงดำเนี่ยมี passive ลดทอน10 turn นะครับนั่นก็คือฮงดำเนี่ยถึกเหมือนกัน นะเราก็เลยจำเป็นจะต้องมีตัวลบ buff ในส่วนนี้ด้วยนั่นเองนะนี่คือ formation ของบอสวัวนะครับทีนี้เรามาดูตัวละครที่น่าใช้และจริงๆแทบจะบังคับใช้เลยตัวแรกนะครับผมก็คือตัวของ Black Rose ครับทุกคนBlack Rose เนี่ยเป็นตัวที่ บังคับใช้นะครับผมหน้าที่หลักๆของ Black Rose 1เลยคุ้มกันสถานะกันเป็นหินนะฮะคือถ้าเกิดว่าเราใส่ Black Rose ไว้เนี่ยเราก็จะกันหินได้2 turn นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับมีเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับตัวเองด้วยก็คือ Black Rose เนี่ยเป็นตัว damage เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะมาตอนที่เราปลด2ดาวนั่นเองนะแต่หลักๆคือเอามากันหินแล้วก็ข้อที่2คือ skill นี้ครับกุหลาบร่วงหล่นนะฮะ skill นี้เนี่ย มันจะเป็น skill หมู่นะครับแล้วก็ลบ buff ได้ 1 อันนั่นเองนะซึ่งตัวเนี้ยครับมันก็จะสามารถเอามาลบ buff ไอตัวลูกน้องได้นั่นแหละที่ลูกน้องมันถึกๆอ่ะ ก็เราก็จะต้องใช้ skill เนี้ยในการเคลียร์ลูกน้องวัวนะครับผม ส่วน skill นี้นะครับเป็น skill damage เดี่ยวจริงๆแทบจะไม่ได้ใช้เลยก็ว่าได้นะครับผมหน้าที่หลักๆก็คือ2 skill นี้นะครับกันหินกับเคลียร์ลูกนั่นเองนะแต่ว่าเซตที่ผมจะใส่ให้กับแบ็กโรสเนี่ยจะเป็นเซตที่เพิ่มเลือดหรือเพิ่มความถึกนะครับเพราะแบ็กโรสเนี่ยหน้าที่คือเคลียร์ลูกล้วนๆเลยไม่ได้มีผลกับการตีบอสหรืออะไรเท่าไหร่นะครับก็เลยจะเน้นแบบใส่ให้ตัวแบ็กโรสยืนได้เพื่อจะเคลียร์ลูกใน wave ถัดๆไปได้ด้วยนั่นเองนะแบ็กโรสเนี่ยห้ามตายก่อนเด็ดขาดนะครับอันนี้คือตัวบังคับตัวแรกนะครับผม ตัวบังคับตัวถัดมานะครับคือคารอนครับคารอนจะเป็นตัว support นะครับที่เอามายืนเพื่อกันเลือดไหลได้นะครับนี่คือตัวที่เอาไว้กันเลือดไหลได้เลยนะเพราะเมื่อกี้ที่เราอ่าน skill วัวเราก็จะเห็นว่าเอ้ยมันมีทั้งหินมีทั้งเลือดไหลนะครับและอีกอย่างคารอนเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ heal แรงนะครับเป็นตัว support ที่ heal แรงอีกหนึ่งตัวคือ heal แบบว่า heal ทีเดียวไปเลยมันจะไม่ได้ heal turn เหมือนยูอีที่แบบว่าโอเค heal ไว้ก่อนแล้วก็เข้า turn ใครก็ heal อันเนี้ยมันจะ heal ทันทีซึ่งเป็นตัว sup ที่ heal ได้ค่อนข้างแรงมากนั่นเองนะก็จะใส่เป็นเซตเลือดเซตถึกอะไรก็ว่ากันไปทำให้ตัวเขาเนี่ยถึกๆนั่นเองนะนี่คือตัวที่บังคับนะ2ตัวแล้วนะการสถานะนะครับทีนี้เรามาพูดถึงตัว damage ด้านหลังกันบ้างนะครับผมว่ามีตัวอะไรบ้างที่น่าใช้ในโหมดนี้นะครับตัวแรกเลยสำหรับคนที่ดวงแบบเกลือจัดๆไม่มีตัวระดับพื้นทองแล้วกันนะก็คือจะเป็น Sniper ครับทำไมถึงต้องเป็น Sniper นะครับเพราะ Sniper เนี่ยมันจะมี skill passive ที่ชื่อว่าเทคนิคการล่านะครับเขาบอกว่าเมื่อศัตรูตาย1คนจะได้รับ stack ของเทคนิคการล่า1 stack นั่นเองนะครับซึ่ง stack เนี่ยครับแต่ละ stack เนี่ยมันจะได้ความเสียหายกายภาพที่สร้างขึ้นเพิ่ม 10% นะครับแล้วเมื่อกี้เราทราบแล้วนะว่าวัวเนี่ยมีลูกน้อง4ตัวถ้าแบ็กโรดเคลียร์ลูกน้องทั้ง4ตัวได้ปุ๊บ Sniper จะได้ boost damage จาก passive ตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมา 40% นะครับทำให้ Sniper เนี่ยยิงได้แรงมากใน skill กระสุนพิพากษานะครับเพราะว่า skill เนี่ยมันจะใช้ passive ทั้งหมด4 stack เนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 11% ของพลังโจมตีกายภาพนะครับแล้วก็ความเสียหาย1ครั้งเนี่ยจะเท่ากับ 275% ของพลังโจมตีกายภาพ skill นี้ก็จะเป็น skill ซูมหัวที่เอาไว้ยิงบอสนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเหมาะกับคนที่เป็นสายดวงเกลือละกันนะครับไม่มีตัวพื้นทองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีตัวพื้นทองนะครับที่สามารถเล่นได้ดีนะครับหรือโชคดีเปิดได้มานะครับเซอินจากมังกรนะครับคุณสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ คุณปั้นเซอินมาแล้วไหนๆก็ปั้นมาจากมังกรแล้วสามารถใช้เซอินเนี่ยเข้ามาลงเล่นใน raid นี้ สร้าง damage ได้ครับ ไม่ขี้เหร่ตัวนี้คือตัวที่แบบมาที่บอสวัวก็เก่งเหมือนกันนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะเอาให้สุดจริงๆในบอสวัวนะครับ ต้องเป็น espada ครับผมespada เนี่ยที่ผมลองนะฮะ ยังตอนแรกที่ยังไม่ได้เจาะใส่อาวุธ 2 อันเนี่ย ยังแรงกว่าเซอินที่เจาะใส่ของครบ 4 ชิ้นบวก 15 นะครับ บอกเลยนะ เพราะ espada เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เก่งมากในบอสวัวเรามาดูกันว่าทำไมมันถึงเก่งนะครับ เริ่มจาก passive ก่อนนะครับ passive เนี่ยจะคล้ายๆกับ sniper ครับ ก็คือเมื่อศัตรูตาย 1 คนปุ๊บ จะได้ stack ชำระล้างพลังเวท ซึ่งชำระล้างพลังเวทเนี่ยก็คือจะเพิ่มปริมาณความเสียหายเวทที่สร้างขึ้น 8% ต่อ 1 stack นะและเพิ่มอัตราคริอีก 10% ต่อ stack นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเคลียร์ลูกน้องได้ปุ๊บตรงนี้ 32% กับคริอีก 40% นะแล้วก็ตัวเนี้ยครับ ถ้าเกิดว่านี่เนาะบอสวัวเนี่ยหลักๆเนี่ยมันโจมตีเป็นเวทนะครับ เราเนี่ยก็จะยืนถึกกับเวทได้ด้วยนะนี่คือ passive นะต่อมานะครับมาดู skill แรกก่อนนะครับ skill แรกเนี่ยก็คือสร้างความเสียหาย 1 ครั้งปกตินะครับแต่ว่าจะแปะ mark เวทเบาบางนะแปะ debuff ตัวเนี้ยใส่ตัวบอสวัวด้วย ซึ่งตัวเนี้ยครับมันจะทำให้วัวเนี่ยโดนเวทแรงขึ้น 26% espada เนี่ยมันเป็นตัวสายเวทอยู่แล้วนะครับและ skill นี้ครับคำพิพากษาของพระเจ้านะฮะมันจะใช้ stack ทั้งหมดใน passive เนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 26% ของพลังโจมตีเวทและ 1,300% ของ HP สูงสุดของเป้าหมาย ก็คือ Max HP ของวัว ที่แบบบอสอ่ะมันเลือดมันเยอะอยู่แล้วถูกไหมแล้วก็ความเสียหาย 1 ครั้งเนี่ยจะเท่ากับ 425% ของพลังโจมตีเวทนั่นเองนะถ้าอัพขั้นอะไรได้มันก็จะยิ่งแบบโหดขึ้นมาเนี่ยเห็นปะมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกเปอร์เซ็นต์นะอันนี้คือ skill ที่ทำให้ espada เนี่ย แรงแบบโคตรๆเลยก็ว่าได้นะครับส่วนโจมตีปกติก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นการยิงทั่วๆไปนะครับอันนี้ espada ผมเนี่ยยังไม่ได้อัพ skill อะไรเลยนะครับก็ทำ2ดาวไว้แต่2ดาวมันเพิ่มแค่เรื่องของลดทอนเวทนิดหน่อยนะครับอ่ะโอเคนี่คือตัว damage dealer หลักๆนะทวนกันอีกทีหนึ่งถ้าใครดวงเกลือมากใช้ sniper ใครที่ปั้นเซอินมาแล้วจัดเซอินได้นะครับแบบยังไม่อยากเปลืองทรัพยากรแต่ถ้าใครปั้น espada ได้ espada คือตัวที่ดีที่สุดในการเล่นวัวนั่นเองนะครับผมอ่ะอีก2ตำแหน่งนะครับคุณจะใช้อะไรบ้างนะครับ ตำแหน่งแรกราเชลนะครับราเชลเนี่ยเอามาทำไมนะครับราเชลเนี่ยเอามายืนสวยๆนะครับเพื่อเอานี่ครับเพิ่มอัตราจุดอ่อนนะครับให้กับตัวของ espada เนาะเพราะว่า น้องราเชลมายืนปุ๊บเนี่ยก็ได้ตรงนี้เพิ่มเลย 27% นะครับถามว่าฟีนิกซ์ใช้ได้ไหมฟีนิกซ์ใช้ได้นะทุกคนเพราะว่ามันสามารถที่จะลด def ได้นะครับมันสามารถที่จะลด def ตรงนี้ได้ 29% เลยนะครับแต่ไอตัวด้านล่างเนี่ยครับมันจะไม่เข้ากับตัวของ espada เพราะ espada เนี่ยมันโจมตีเป็นเวทนั่นเองนะฮะอันนี้ก็เลยจะไม่มีผลนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆใช้เซอินโอเคได้ครับอันนี้มีผลหรือถ้าใช้ sniper อันนี้มีผลนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอามาจี้ตรงนี้ได้เพื่อให้ตัววัวเนี่ย ทำ damage ใส่เราเบาลงนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของราเชลนะครับส่วนอีกตำแหน่งนะครับถ้ายืนไม่ไหวนะครับอีวานคือคำตอบคุณปั้นมาจากมังกรแล้วคุณเอาอีวานมาลงตรงนี้ซ้ำได้เลยนะครับเอามายืนแข็งๆรับ passive ให้แบ็คโรสกับคารอนยืนได้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมองว่าโอเคแบ็คโรสกับคารอนทุกตัวของเรายืนได้ ตัวของราเชลใส่เซตเลือดแล้วอะไรแบบนี้นะครับคุณสามารถเปลี่ยนอีวานออกนะครับไปใส่เป็นพวกเบลิก้าก็ได้นะฮะเบลิก้ามา buff crit rate ให้กับ espada อะไรประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับก็ลองดูว่าเราขาดอะไรถ้าเราขาด damage ก็ใส่ตัวที่เพิ่มพลังโจมตีถ้าเราขาด cri อาจจะใส่สัตว์เลี้ยงที่เพิ่ม cri หรือถ้าเราอยากได้ crit dam ก็ใส่เป็นพวกแบบเฟิงนงเฟิงน้อยอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับสัตว์เลี้ยงอาจจะช่วงแรกๆทุกคนอาจจะยังมีกันน้อยถ้าไม่ได้เติมเยอะนะครับ โอเคตอนนี้เรารู้กันแล้วนะครับผมว่าเราจัดทีมยังไงดีนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันดูนะฮะซึ่งตัวนี้มันจะมีเตือนด้วยนะว่า speed เราเนี่ยไม่ถึงนะวัวจะเปิดก่อนนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอลุยให้ดูในระดับ 9 แล้วกันเป็นวัวระดับ 9 นะครับเพราะระดับ 10 เนี่ยมันค่อนข้างที่จะตึงมากนะโอเคมาดูกันครับวัวระดับ 9 เล่นอย่างไรนะครับผมเอาคูณ 2 ออกให้นะครับและเริ่มเลยไปดูกันครับผมเอาละครับเราเข้ามาอยู่ในบอสวัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเปิดมาถึงให้เราจอง skill บนแบ็คโรสไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ทุกคนดูก่อนแล้วกันนะว่ามันเป็นไงนี่วัวมันจะเปิดก่อนเพราะ speed มันสูงกว่านะครับเปิดมาหน้านี้ครับ ให้ดูที่ตัวของวัวนะครับคุณจะสังเกตว่าวัวเนี่ยมันจะมีลดปริมาณความเสียหาย 90 แล้วก็ปริมาณความเสียหายที่สร้างขึ้น 30 นะเพราะว่า buff เนี่ยมันจะมีก็ต่อเมื่อมันมีลูกน้องอยู่นะครับเพราะฉะนั้น skill บนแบ็คโรสก่อนเพื่อที่จะเคลียร์ลูกน้องในแถวหน้าตรงนี้นี่แบ็คโรสออกไปปั่นฮึบ ยิงนะฮะหมดดงนะครับหลังจากนี้นะครับผมจะใช้อีวานกลางโล่ตรงนี้ถ้าใครมองว่าตัวแบ็คโรสกับตัวของคารอนฝั่งเราเนี่ยยืนไหวเนี่ยเราจะใช้ skill ล่างของ espada ได้เลยนะครับ แล้วหยุดแป๊บนึงฮะ ดูนะฮะให้ดูสังเกตนิดนึงนะฮะหยุดปุ๊บตรงนี้นะฮะจะสังเกตว่าวัวไม่มี buff อะไรละ วัวคือ buff เกลี้ยงแล้วเพราะว่าลูกน้องหายไปนะครับแล้วก็ให้เราเล็ง skill ล่าง espada ก่อนนะ ดูนะฮะ skill ล่างของ espada เนี่ยมันจะทำ damage ด้วยแล้วก็แปะ debuff ด้วยนะครับโอเคเตรียมตัวครับเตรียมตัวดู นะครับ skill ล่างครับแปะ debuff ปุ๊บนี่อันนี้มันจะเป็น debuff ที่ทำให้วัวโดนแรงขึ้นโดนเวทแรงขึ้นนะครับไม่จำเป็นต้องราเชลก่อนเลยนะครับเสร็จแล้วนะฮะเราจะใช้ skill บนของ espada นะครับและลุ้นครับให้มันติด cri กับติดจุดอ่อนพร้อมกันรอดูครับว่าติดไหมชึบชึบชึบยิงโป้งเข้าไปครับ 201,000นะฮะโดยที่ยังไม่ได้ ติดจุดอ่อนนะเมื่อกี้นะฮะอันเมื่อกี้คือติด cri อย่างเดียวนะทุกคนแล้วเราจะเอาคารอนฮิวต่อถ้าสมมุติว่าเราดูเชิงแล้วทีมเราจะยืนไม่ไหวอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วจังหวะนี้ถ้าเราดูแล้วเอ้ยยืนไหวแน่เอาราเชลเจาะเกาะก็ได้แต่ถ้าดูแล้วยืนไม่ไหวเราอาจจะใช้ skill ล่างราเชลเพื่อลด damage นะครับอย่างดูทรงเนี้ยนะฮะดูนะ แบ็กโรสเนี่ยอาจจะยืนไม่ไหวดูนะ แต่ผมเลือกที่จะเสี่ยงใช้ราเชลเจาะเกาะไปเลยนะครับจังหวะต่อไปเนี่ยวัวจะเรียกลูกน้องเสมอนะครับวิธีดูง่ายๆเลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเห็น skill แบ็กโรสวนกลับมาเมื่อไหร่นะฮะแปลว่ามันจะเรียกลูกน้องนะครับมันเป็น loop ของมันที่เกมคิดไว้แล้วนะแล้วพอลูกน้องออกมาปุ๊บแบ็กโรสต้องเคลียร์ทันทีแบบนี้นะฮะ เคลียร์ได้ปุ๊บนะฮะรอ skill ล่างเลยครับ espada เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ skill บนยิงต่อได้เลยนะ ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวคุณดูนะฮะรอวัวไอ้นี่ก่อนนะฮะรอ cooldown ก่อนปุ๊บ skill ล่าง espada เหมือนเดิมปุ๊บ ยิงไปหนึ่งดอกนี่ แล้วก็รอใช้ skill บนครับ skill บนจะเป็น skill ปิดเลยเพราะว่ามันจะแรงมากนะฮะ โอเคอันนี้วัวมันทุบมาปึ๊บ โอเค ตอนนี้ติดหินไปแล้วเพราะว่าแบ็คโรสผมยืนไม่ไหวครับ espada ยิงครับ โป้งเข้าไป 270,000นะฮะโอ้โหนี่คือยังใส่ของไม่ครบ4รูนะ เนี่ยอันนี้คือเทคนิคการเล่นเลยนะครับผมประมาณนี้เราต้องลองดูก่อนว่าตัว sup เรายืนไหวไหมนะครับคารอนเรายืนไหวไหมแบ็คโรสเรายืนไหวไหมคือที่ตัวที่น่าเป็นห่วงเนี่ยจะเป็นแบ็คโรสเพราะว่าตำแหน่งของเขาเนี่ยจริงๆมันเป็นตัว damage แต่เขาต้องยืนให้ได้เพื่อที่จะคอยกันหินแล้วก็เคลียร์ลูกน้องนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสที่ตัวของแบ็คโรสเป็นหลักว่าอย่าให้ตายนะครับและทำให้ espada ยิงให้ได้2ช็อตแบบเมื่อกี้นะครับเนี่ยแค่นี้นะครับก็จะเป็นอันจบบอสวัวได้แล้วครับโอเคครับและนี่ก็จะเป็นเทคนิคการตีบอสปีศาจวัวใน Seven Knights Rebirth นั่นเองนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้กันไปไม่มากก็น้อยจากคลิปนี้ละกันนะครับคลิปนี้ก็เป็นหนึ่งใน setting ทีมนะครับที่เพื่อนๆสามารถใช้ auto ผ่านได้โดยไม่ยากนะครับผม แต่จริงๆมันก็ปรับเปลี่ยนไส้ในอะไรหลายๆอย่างได้ถ้าเกิดคุณมีเบลิก้าก็เอามาเสียบเข้ามาแทนอีวานเพื่อเพิ่มคีอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดตัวคุณแน่นกว่าในคลิปนี้คุณก็สามารถที่จะเอาตัวมาเสริมเพื่อที่จะทำให้ ทีมของคุณผ่านได้เร็วขึ้นหรือ espada ยิงได้แรงขึ้นเน้นติดคีชัวร์ๆอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าชื่นชอบคลิปเทคนิคแบบนี้กันนะครับก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม Seven Knights Rebirth ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ